ซักซ้อมกันให้พร้อมนะครับ การตกลงกันไม่ได้ต้องจับฉลากปลัดเป็นคนทำซะ นะครับสทไม่รู้จะ ต้องจับเอ้ยไม่ใช่สอบตต้องจับฉลากไหมอะไรแบบนี้ก็ไปดูเหตุผลท่านถ้า มันจะต้องจับฉลากทั้ง10 เขต 20 เขตก็ มอบหมายรองปลัดมอบหมายผู้ช่วยไปถ้าทำพร้อมกันนะครับหรือว่าท่านจะทำเองทุกเขตก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่านายกเป็นทำเองซะถ้ามีนะครับถ้ามี เรื่องวัสดุอุปกรณ์ M ที่ 3 ก็มันจะบวกกับ M ที่ 4 คืองบประมาณนั่นแหละ หีบบัตรอะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องเตรียมให้พร้อมเต็นท์อันไหนที่ต้องใช้เต็นท์ ก็ต้องดูนะครับก็หน่วยเลือกตั้งควรใช้หน่วยเลือกตั้งที่มั่นคงถาวรไว้ก่อน นะครับเป็นอาคารไฟฟ้าต้องระวัง นะครับไฟฟ้า 17 นาฬิกา พึงไว้ว่าพฤศจิกาเริ่ม พระอาทิตย์เริ่มลงไวแล้ว ตอนเทศบาล มีนาสบาย 6:30 ยังไม่มืด ก็ยังพอนับคะแนนแต่ก็กว่าจะเสร็จเพราะว่ามัน2 หีบของเรา2 หีบถ้าคนไม่เยอะก็ ไม่เป็นไร เราจะค่ำกว่าไฟฟ้าเตรียมไว้นะครับไฟฟ้าส่องสว่างอาคารใดที่มีไฟฟ้าตรวจสอบให้ดี นะครับ แบบขีดคะแนนก็มีแบบให้อยู่แล้วล่ะท่านก็ไป ดูผู้รับจ้างอะไรเดี๋ยวเขามาเสนอขายท่านหมดละเนาะ หีบเหิบอะไรสำรวจ การจัดหน่วย จัดสถานที่ก็ดูให้ดีนะครับดูสถานที่ถ้า จะเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูที่เปลี่ยนแปลงดีที่ที่มันไม่แออัดก็ตรงนี้อยากให้มันโอโถงให้มันโล่งอ่ะ ถ้าสถานที่เดิม <coughs> มันแออัดก็ เปลี่ยนเป็นเต็นท์ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลยนะครับเป็นอำนาจท่านกกต.อบต.ท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาสัมพันธ์เมื่อได้วัสดุอุปกรณ์อะไรที่ท่านต้องซื้อก็ ใช้ระเบียบก็ใช้เงิน กับค่าตอบแทนกับค่าใช้สอย นะครับมันมีอยู่2ส่วนก็คือว่าสำหรับค่าตอบแทนรายคนใช้ อัตราท้ายระเบียบ กกต.นะครับส่วนค่าวัสดุก็ใช้ระเบียบพัสดุของท่านไป หรือระเบียบมหาดไทยที่ต้องเดินทางค่านู่นค่านี่นะครับก็เป็นปัจจัยแค่นั้นหนึ่ง มีคนถามบ่อยอสม.สมัครได้ไหมไม่ถือว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐ นะครับ ก็เขารับรองอ่ะให้คำถามอีก5 นาที จะลงแล้วเดี๋ยวให้ ลึกๆเดี๋ยวให้ท่านหัวหน้าประพงศ์ มีใครหวั่นๆไหมเมื่อกี้ก็มีท่านปลัดถามเรื่อง จะจัดงานต่อจัดนั่นก็เป็นปกติของท่านไปฉีดวัคซีนคือเป็นบริการสาธารณะของหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วทำตามปกติ การเดี๋ยวอีกอันหนึ่งฝากถึงกกต.อบต.ท่านต้องให้เขาประกาศ สถานที่ปิดป้าย นะครับมันมีแบบประกาศอยู่ระเบียบกำหนดต้องรีบประกาศว่าถนนไหน ห้ามตรงไหนไม่ให้ติดตรงไหนให้ติดตรงไหนนะครับมันมีแบบตัวอย่างให้อยู่เดี๋ยว ท่านประพงษ์ส่งมาให้หน่อยเนาะไฟล์อ้อมอะไรก็ได้ ของสืบสวนด้วยนะเพราะว่าเขาจะได้วางถูกเรื่องนี้ มันไม่ได้เป็นเรื่องอาญา แต่ว่าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่านอกจากว่าเขาไปผิดว่าติดขนาดผิดนั่นผิดเป็นสำนวนก็รับผิดชอบตัวเองสถานที่ติดไม่ถูกเตือนเขาท่านเตือนเขาให้ไปนั่นนะครับไปเสียงเมี่ยง ป้ายสองอันติดยึดกันขนาดเกินให้แยกออกมาเตือนเขาในฐานะผู้อำนวยการกกตท่านเตือนก็ได้แต่ว่าต้องมีประกาศว่าติดได้ตรงไหนติดไม่ได้ตรงไหนนะครับ บ้านเอกชนเดี๋ยวตอนบ่าย เขาจะมาแจ้งเพิ่มเติมอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ ท่านนิดนึงแต่เป็นความรู้คู่กับผู้สมัครกันแล้วกัน เนาะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะที่จริงมัน ต้องพูดเยอะการตรวจคุณสมบัติอะไรต่างๆเดี๋ยวเขาจะนั่นให้พร้อมนะครับถ้าไม่มีคำถามแล้วก็ขอบคุณขอให้การเลือกตั้งคราวหน้าวันที่ 8 ประสบผลสำเร็จกันแล้วกัน พยายามนึกถึง ในฐานะที่ผมครั้งสุดท้ายแล้วที่จะต้องเจอพวกท่านก็บอกยุทธศาสตร์ อย่าให้บัตรเขย่งก็แล้วกัน <laughs> เอาให้เสร็จวันเดียววันที่ 28 นะครับ วิธีการบัตรเขย่งมันมีวิธีอยู่ตรวจนั่น ทุกชั่วโมงทำบัญชีไว้เลยทำแบบไว้เลย แล้วบันทึกไว้ท้ายระเบียบอะเวลานี้ตรงกัน และอันที่สองใครไม่รู้ว่าท่านใช้ใครอบรม ให้ใช้บันทึก เหตุการณ์เนี่ยให้เป็นประโยชน์ป้องกันตัวเอง แทนผมหน่อย ผมอาจจะไม่ได้อยู่แล้วแต่ผอ.คนหน้าหน่อย เวลาร้องเรียนกันน่ะเวลานั่น เราก็จะยึดตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยคนของเรา ช่วยผอ.อบต.ช่วยกปน.ที่จะนั่นเราบริสุทธิ์ใจใครมาตรวจใครเข้าได้เข้าไม่ได้ขณะนี้มีเหตุการณ์อะไรบันทึกให้หมด คือส่วนใหญ่เนี่ย ขยันน้อยเรื่องการ <laughs> บันทึกจะบันทึกเปิดบันทึกปิดกันนะระหว่างเหตุการณ์ เห็นไหมไปบอกว่าเข็นรถเขาเข้าไปแม้แต่เข็นรถเขาเข้าไปอำนวยความสะดวกผู้เฒ่าผู้บันทึกไว้ กันตัวเอง กำนันหนองเรือเนี่ยกว่าจะนั่นก็ต้องให้บันทึกทีหลังอะไรแบบนั้น เพราะนั้น อันไหนที่อันตรายสุ่มเสี่ยง ถ้าไปอบรมถ้าบอกว่าให้กปนในระเบียบบอกว่ากปนมีสิทธิ์ลงคะแนนให้เขาอย่าเด็ดขาดเด้อมันมีกรณีหนองเรือเป็นเหตุแล้วศาลไม่ได้คิดแบบเราเด้อ ให้ก็ให้ญาติเขาหรือกาไม่ได้ก็ให้ญาติเขาไปหรือกาไม่ได้ก็ปล่อยเป็นบัตรเสียไป ไม่ต้องไปนั่นอย่ากปนอย่าไปยุ่งเด็ดขาดอันตรายต่อสุขภาพอย่าไปแนะนำนะครับถ้าไม่มีคำถามก็ขอขอบพระคุณให้สำเร็จต่อ อยู่กับผมอีกสัก กึ่งวันนะเนาะ บ่ายนิดๆก็นั่นแล้วรับประทานอาหารร่วมกัน นะครับขอให้ทำงานด้วยยังมีความสุข สนุกกับเขาไม่ต้องเครียดมากนะครับ เครียดเดี๋ยวก็จะ เหมือนผมนี่แหละอะไรแบบนี้นะผมก็จะหมดเวลาเครียดวันที่1แล้วตอนตลอดชีวิตนะครับเลือกตั้งทีก็เครียดที เพราะว่าเราเป็นกรรมการ นักมวยอยู่สองข้างเลย นักมวยต่อยพลาดโดยกรรมการทุกทีอะไรแบบนี้นะครับก็ขอให้ทำงาน สำเร็จลุล่วงตามเงื่อนไขเวลาให้โยยยึดหลักกฎระเบียบไว้อันไหนที่ไม่เข้าใจไลน์ถามมาไม่ต้องห่วงตอบช้าตอบเร็วเดี๋ยวก็ตอบนะครับนั่นไม่ได้ก็โทรศัพท์นะครับอย่างนี้อย่างนั้นได้ไหม ไม่ต้องกลัวตอบไม่ได้เขาตอบให้ได้หมดแหละ นะครับหายึดเบอร์โทรยึดไลน์ไว้ลูกน้องใครที่ยังไม่ได้เข้าไลน์เข้าอะไรเข้ามา ให้หมด400กว่าคนแล้ว ตอนเทศบาลก็300กว่าคนอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ